สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับผม Tawan Worapol อีกแล้วนะครับผมเรากลับมากับการ Unbox บอร์ดเกมนะครับผม ก็วันนี้นะครับพิเศษมากนะครับผมคงไม่ได้เห็นหน้าค่าตาผมนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยอยู่ในชุดบาสนะครับกำลังจะไปแข่งบาสนะครับผมเตรียมตัวจะไปแข่งแล้วแต่อยู่ดีนะครับผมมีพัสดุมาส่งนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเกมนี้เองนะครับผมพามพามพาม Marco Polo 2 นะครับ In the Service of Khan นะครับ หรือว่า Im Auftrag des Khan นะครับ <laughs> นี่ผมอ่านมั่วนะครับ แต่จริงๆแล้วคือ Marco Polo 2 อะไรครับผม ซึ่งก็คือเป็นเกมที่ผมเนี่ย เขาเรียกว่าอยากเล่นมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่ง เกมนี้เนี่ยคนออกแบบเนี่ยก็คือ Daniel Tascini และคุณซิโมนหรือซิโมเน่ลูซิอานีนะครับผมซึ่งเป็นคู่หูออกแบบเกม Tzolk'in นะครับที่ผมชอบมากๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยเขาได้มาจับมือกันนะครับสร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่ง Marco Polo 1เนี่ยผมเคยได้ยินชื่อนะครับแต่ไม่เคยเล่นเลยนะครับผมเพิ่งมาสนใจในตระกูลแบบว่าคุณซิโมเน่เนี่ยก็คือในช่วงหลังนะครับก็คือเป็นช่วงที่เขาเนี่ยทำภาค 2 มาแล้วนะครับผมแล้วตอนนั้นเนี่ยมีช่อง Channel YouTube นะครับชื่อ John Get Game นะครับผมเป็นคน ทำเหมือนแบบ run through นะครับที่แบบว่าเล่นให้ดูมันเล่นยังไงนะครับแล้วผมดูแล้วแบบหุ้ยเกมนี้มันน่าสนใจว่ะเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้หลายอย่างนะเนี่ยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเฮ้ยอยากมีโอกาสจะได้เล่นสักที วันนี้โอกาสนั้นก็มาถึงแล้วนะครับผมโอ้โหแต่ว่าหาได้เป็นของเวอร์ชันภาษาเยอรมันแทนนะครับนี่นะปกสวยมากนะครับ ก็ เป็นของค่ายแฮมอินกลักนะครับหรือว่าหมูบินนะครับค่ายหมูบินอ่านอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคคืออันข้างก็นี่นะครับเป็นภาษาเยอรมันหมดเลยนะครับ2-4 คน 12 ปี 30 นาที คือ เหมือนเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้ภาษานะครับ ถึงแม้ว่ามันดูภาษาเยอรมันนะแต่ว่าตัวเกมจริงๆเนี่ยมันไม่มีภาษานะครับ โอเค เรามาแกะกล่องกันดีกว่า อันดับแรกผมก็จะทำการแกะพลาสติกด้านหลังนะครับ ออกก่อนนะครับผม สคิปช่วงนี้ออกนะครับ โอเคครับผมทำการแกะข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำหรับคนที่ อยากดูรูนะครับก็คือว่ามันมีให้โหลดนะครับผมในเว็บของตัว ซีแมนเองนะครับใช่ไหมที่ผมโหลดมามันเป็นของซีแมนนะครับแล้วก็มีเรื่องของรูภาษาอังกฤษนะครับให้โหลดนะครับผม ก็ใครอยากเอารูมาอ่านเนี่ยก็อ่านได้นะครับผมก็อ่านอยู่นะครับตอนแต่ว่าอ่านไม่จบเลย <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมปเนาะโอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โชคดีที่มันไม่มีภาษาเยอรมันนะแบบภาษาเยอรมันนี่เศร้าเลย โอเคเดี๋ยวผมกางแมปก่อนโอ้ โอ้ ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะ คือผมจะให้ดูยังไงดีเนี่ย มันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าผมตั้งเป็นขาตั้งแล้วมันแบบ มันมองไม่เห็นที่นะครับ แต่ว่าง่ายๆคือ มันก็สวยนะครับ ภาพสวยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร มันใหญ่มากนะครับ ค่อนข้างใหญ่ แล้วเป็นเมืองต่างๆนะครับ ให้วางพวก contract วางอะไรอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าที่วาง worker เวลาเดินนะครับอะไรอย่างนี้ เห็นไหมไม่ว่ามันไม่มีภาษาเลย โอเค อ่ะ map ก็คงจบแค่นี้ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ อันนี้เป็น rulebook นะครับ โอ้โห ภาษาเยอรมันหมดเลย นี่ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนเยอรมันนี่คง happy เลยนะครับ หรือถ้าเกิดอ่านเยอรมันออกคง happy เลย เดี๋ยวคงต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ คือผมมามี rule อังกฤษแล้ว แต่ผมยังอ่านไม่จบ อาจจะต้องไป print rulebook อังกฤษมานะครับ ผมเนี่ยคิดว่าตั้งใจว่าจะไป print rulebook อังกฤษมา โอ้ นี่ไงมี symbol มาให้ด้วย สมุดสรุปตัวอันนั้น เขาเรียกว่านะ สรุปสัญลักษณ์นะครับ แหม ภาษานี่หมดเลยฮะ เยอรมัน คือผมอยากเล่นเกมนี้นะครับ แต่ว่าหาภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น punch board นะครับ อันนี้เป็น guild seal อันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เพิ่งอ่าน rulebook เมื่อกี้แต่ว่าจำเหมือนมันต้องเอามาเรียงกันนะครับ มันจะเป็นยุค1 2 3เนี่ยด้านหลัง1 2 3เอามาเรียงกันแล้วก็เปิดทำ action ได้นะครับ อันนี้จะเป็น contract นี่ contract ก็เดี๋ยวผมไป punch board เดี๋ยวนะมันติดกันนะมันเนี่ย มันติดกันหลายแผ่นนะครับ แต่ว่ามันเอาออกไงวะ โอเค ได้แล้ว นี่อันนี้ก็เป็นเงินนะครับ แล้วก็เป็นตัว first player token นะครับผม อันนี้จะเป็น ความสามารถพิเศษเผ่านะครับ แต่ละอัน ซึ่งแต่ละคนจะไม่ซ้ำกันนะครับ นี่แหละทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจ โอ้ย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  contract หลุดหนึ่งอัน อึบ อึบอึบโอเค โอ้ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นโบนัส อันนี้เป็น contract ตัวละครพิเศษ เงิน first player โอเค ไป มีอะไรอีกไหม อันนี้ก็เป็นมันอันนี้เป็น guild seal นะครับผม เป็นทางแบบ เข้าแก๊งพิเศษ แล้วก็เราสามารถเดินผ่านทางพิเศษได้นะครับ อ่ะไปต่อ อึ๊บ punch board เยอะเหมือนกันนะเนี่ย oh my god อ๋อ นี่เป็น player board แล้ว นี่ แต่ละสีนะครับ สีเขียว นี่ อันนี้ของสีเหลือง จริงๆก็ฉลาดเหมือนกันนะ ทำเกมที่มันไม่ใช้ภาษา อย่างน้อยก็ขายได้ในหลายๆแบบ จริงๆอ่ะ ถ้าทางให้ดีอ่ะ ควรจะแบบว่าแบบมี rulebook นะครับ ทุกภาษาเลย แบบทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเฉพาะเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ เช่นแบบหลายๆเกมที่ผมเห็นก็มีนะครับ แบบซื้อเกมเดียวแต่ว่าได้3ภาษา2ภาษาเงี้ยครับ เหมือนเราดูทวาหรืออะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้โอเค สีนี้ของสีแดงนี่ผมชอบสีแดงนะครับ คงเล่นแต่สีนี้แหละ <laughs> แล้วก็สุดท้ายอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ หรือว่ามันคืออันนี้ organizer เหรอ หรืออะไร อันเนี้ยใช่ไหมมันให้มาไว้แบ่ง organizer ใช่ไหม เช็ดเข้ โคตรเจ๋งเลย เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจเดี๋ยวผมไปลองเล่นดูก่อน อือฮึโอ้โห แล้วอันนี้เป็นตระกูลแบบ resource นะครับ มหาศาลมาก โอ้โห แล้วเป็นบ้านของแต่ละสีด้วยหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาถุงแยกนะครับ ไม่งั้นนี่เล่นอย่างนี้ตายแน่นอนนะครับ โอเค แต่ว่าเยอะมากนะครับผมเนี่ย มีทั้ง jade แล้วก็แบบเป็นพวกอูฐเป็นทอง แต่ดีทรัพยากรกันนี้มันสวยมาก เฮ้ยสีมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ผมชอบ jade แน่เลย jade สวยอะ jade มากเลยนี่ชึบ โอ้ยโอเค คุณภาพดีฮะ ผมชอบ อันใหญ่ดี อันใหญ่นี่แทน3ใช่ไหมหรือ5วะ3อูฐ3ตัวนี้อูฐตัวเดียวนะครับ ตัวเล็กๆ นี่ประมาณครึ่งนิ้ว อันนี้นี่นิ้วหนึ่งเลยเนี่ย น่าสนใจ อันนี้เป็นตัวไว้เดิน โอเค เดี๋ยวผมไปแยกสีก่อน โอเค อ๋อ นี่เขาเอาไว้แบ่งด้วยวะเนี่ย แบบไว้บอกว่าแบบเก็บอะไรบ้าง แล้วก็อันนี้ นี่นะครับ เป็นเต๋านะครับ ก็มีสีละ5เนาะ แล้วก็มีสีดำ6ลูก เนี่ยสีละ5สีดำ6ลูก แล้วก็เป็นการ์ดนะครับ อันนี้เป็นการ์ดที่เราจะวางไว้แต่ละเมืองนะครับผม แล้วก็ โอ้ เป็นการ์ดแต้ม โอเค เดี๋ยวผมแกะทีละอันก่อนแล้วกัน เอาการ์ดนี้ก่อน เดี๋ยวเอาแกะข้างหลังนี้ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เอาไว้วางในแต่ละเมืองนะครับ แล้วจะเป็น action ให้เราไปทำได้นะครับ ถ้าเรามีเมืองที่หลังที่นั้นนะครับ ที่เมืองนั้นนะ ที่มีบ้านหลังนั้น อะไรของกูพูดอะไรของกูเนี่ย อันนี้เป็นแต้มนะ โอเค คือผมยังไม่มั่นใจในเกมนี้ครับ ยังอ่านรู้ไม่จบ แต่ว่า คือเคยเล่นเป็นแล้ว แล้วก็ลืมแล้ว อ๋อ อันนี้แค่ดึงออก ปึ๊บ หลุดเลย นะฮะ อันนี้เป็นการ์ดนี่แน่เลย แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเป้าหมายนะครับ ที่เราจะต้องเดินทางนะครับ ไปเมืองนี้ ไปเมืองนี้ เมืองนี้นี่ เรามันจะได้แต้มหรืออะไรประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นplayer aid แน่เลย เป็นแบบว่า free action ว่าแบบทำอะไรได้บ้างเงี้ย 4ใบ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ โอเคครับผม เกมนี้ก็คงหมดแค่นี้แล้วนะครับ สำหรับตัวของ Marco Polo นะครับผม แล้วก็อันนี้เนี่ย ผมเห็นว่าพื้นหลังเห็นไหมว่าเขาแบบเรียงเป็นสีไว้ ผมเดาว่าน่าจะให้เอา organizer เนี่ยมาเสียบเสียบเสียบ แล้วก็แบบเรียงของตามนี้นะครับผม ซึ่งถ้าทำได้แบบนี้ก็สุดยอดเลย เดี๋ยวผมไปลองดูนะครับ อย่างนี้เนี่ยพื้นหลังมันเป็นรูป มันเป็นการ์ดเนาะ มันต้องเอาไว้ตรงไหนวะเนี่ย ผมไม่รู้ แต่สมมติรูปเนี้ยปุ๊บนี่ ซองนี้อาจต้องหาที่ไว้นะ เอาว่าเดี๋ยวนี่ไงการ์ดนี่อยู่นี่ฮะพอดีเลย ปุ๊บนี่ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมไป punch board ให้เสร็จนะครับผมแล้วก็เช็คของให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการเก็บกล่องนะครับ แล้วก็ผมจะไปลองเล่นเกมนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้ามีโอกาสเนี่ยทำคลิปสอนนะครับผมแล้วก็ทำคลิป play through นะครับเล่นให้ดูนะครับผมแล้วก็จะมีรีวิวตามมานะครับหรือว่าtalk ว่าบอร์ดเกมนะครับอธิบายว่าเฮ้ยผมคิดไงกับเกมนี้นะครับผมพอได้เล่นจริงๆแล้ว มันจะ tight เหมือนที่เขาว่าไหมแล้วมันแบบเฮ้ยมันจะสู้ Tzolk'in ได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับ2ดีไซเนอร์คนนี้ที่ออกแบบคู่กันนะครับก็ยังไงเนี่ย ผมน่ะหวังว่าถ้าเกมนี้จะติด top 10 ของผมได้เลยนะ <laughs> หวังไว้สูง โอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากสนใจจะ บริจาคนะครับผมหรือว่า donate ให้ช่องนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องให้มีคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ผมมาใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดลิงก์แล้วก็ donate ได้เลยนะครับผมมีทั้งช่องทางพร้อมเพย์แล้วก็ True Money Wallet นะครับผมง่ายมากนะครับผมก็ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ